สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินจะมานำเสนอวิธีการสมัครกลุ่มเครดิตยูเนี่ยนครอบครัวซิมปันสุข โดยชำระเงินผ่านช่องทางธนาคาร ขั้นตอนแรกเข้าไปที่ simk4.com จากนั้นกดสัญลักษณ์ขีด3ขีด กดปุ่ม
สหกรณ์ปันสุข
กดสมัครเลย อ่านข้อกำหนดและเงื่อนไข กดยอมรับ กดถัดไป กรอกเบอร์ซิมปันสุขและกดถัดไป ใส่รหัส OTP ที่ส่งไปยังเบอร์ที่ต้องการสมัคร จากนั้นกดถัดไป กรอกแบบฟอร์มใบสมัครสมาชิก กรอกรายละเอียดผู้รับโอนผลประโยชน์ กดถัดไป ตรวจสอบข้อมูลของท่านให้เรียบร้อย เลือกช่องทางการชำระเงิน ชำระผ่าน QR Code กดชำระเงิน กดบันทึก QR Code เพื่อนำไปชำระเงินได้ทุกช่องทางทุกธนาคาร